เดี๋ยวจะบอกนะ ห้ามไปบอกคนอื่นนะ
โอเคได้
ติมติมอ่ะ รีบวิ่งมาก่อนนั่นเลย
<laughs> เอาก่อนเลยเหรอ
จริง
ติมติมนะวิ่งก่อนว่าก่อนนะหมอ
จริง
เอาเมื่อกี้นายบอกว่าจะเล่าอะไรให้พ่อฟังเรื่องติมติมนะ
เออพูดได้ก็ได้ ห้ามส่งไว้ให้ใครดู
โอเคได้ได้ได้
ก็คือเนี่ย พอนโมเดินมาติมติมยังไม่รู้ตัวว่า นโมอ่ะ แบบ อยู่กับติมติมอยู่อ่ะติมติมไม่รู้ตัวอะไรเลย
เอา
พอติมติม
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ตัวสิครับ พอติมติมเดินไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างล่างติมติมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเพื่อน เป็นห้องเดียวกันกับ3/5กับติมติมและนโมนะ แล้วเพื่อนก็ ติมติมหันหลังนโมให้นโมอยู่นะทีเนี้ยติมติมไม่รู้ตัวเลย แล้วทีเนี้ย เพื่อนที่อยู่ข้างล่างติมติมก็ชี้หน้าโน่นเลยอะพ่อ
ชี้หน้าเหรอชี้ทำไมอะ
เพราะว่าเป็นการบอกว่า นี่แฟนเธอนะอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอติมติมมันมาแล้วติมติมก็แบบ รีบโคตรรีบเลยอ่ะนโมไม่อยากให้พ่อฟังอะ
รีบอะไรอ่ะ
รีบมากเลยอ่ะ
รีบอะไร
แบบรีบที่สุดในโลกอ่ะ
เอารีบอะไร
ก็คือเนี่ย เดี๋ยวจะบอกนะ ห้ามไปบอกคนอื่นนะ
โอเคได้
ติมติมอ่ะ รีบวิ่งมาก่อนนั่นเลย
เอาก่อนเลยเหรอ
จริง
ติมติมนะวิ่งก่อนว่าก่อนนะหมอ
นโมเป็นคนพูดจริง
โอ้นายนี่ร้ายมากเลย เพิ่งเปิดเรียนได้3-4 วันเนี่ย นายนี่ มี สาวๆมาก่อนแล้วเหรอ <laughs> เออแล้วเพื่อนเขาไม่หัวเราะเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่มีใครหัวเราะเลยอ่ะหรือไม่มีใครตกใจไหม
ไม่มีใครตกใจ
เหรอธรรมดาเลยเหรอ
ใช่
โอ้ นายนี่ร้ายร้ายร้าย ร้ายมากมันดีไหมล่ะทำอย่างนั้น เป็นเด็กอยู่ เพราะว่า เพราะว่าไม่ดีนะ ดี เพราะว่ามันไม่ดี
มี ดีดีดี